สวัสดีครับ พบกับต้นและนิกนะฮะ มาพร้อมกับของสวยๆจากร้านเพชรทองบุญพิทักษ์กันเช่นเดิมฮะ ก่อนไปรับชมถ้าพี่ๆนะครับเพิ่งเข้ามาทำความรู้จักกัน กดติดตาม Subscribe ช่องไว้ได้ก่อนเลยนะฮะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆครับ สำหรับวันนี้จะมีของสวยๆนะครับ งานดีๆแบบไหนบ้าง เดี๋ยวเราไปเลือกซื้อพร้อมๆกันเลยครับ สร้อยข้อมือดอกไม้ทับทิมสยามประดับเพชรนะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักรวม สิบแปดจุดหกสาม กรัมประดับด้วยทับทิมสยามนะครับ แล้วก็เพชรรวมทั้งชิ้นเนี่ยอยู่ที่ แปดสิบห้า ตังค์ ความยาวของสร้อย สิบเจ็ดจุดสาม เซนติเมตร ราคาขายน่าซื้อมากๆ ห้าหมื่นห้าพัน บาทเรียกได้ว่าคุ้มมากๆเลยนะครับสำหรับข้อมือชิ้นนี้ เพราะว่าชิ้นงานเนี่ยจะถูกประดับประดาด้วยทับทิมสยามเป็นอัญมณีนะครับที่มีราคาหายากนะครับ แล้วก็อันเนี้ยก็คือมาในรูปของสร้อยข้อมือดอกไม้แบบงานหวานๆนะครับ แล้วก็ขนาดของเขาเนี่ยใช้งานได้จริง ซื้อแล้วได้ใช้บ่อยๆ จะใส่ติดข้อมือเลยก็ย่อมได้ครับ ตัวชิ้นงานนะครับอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ทั้งด้านหน้าและก็ด้านหลังไม่บุบบี้นะครับ แล้วก็ตัวล็อกอยู่ในสภาพที่ดี ดอกไม้นะครับแต่ละกลีบเนี่ยจะถูกประดับด้วยทับทิมสีชมพูแกมม่วงแบบนี้เลยนะฮะ แล้วก็ส่วนที่เป็นเพชรขาวแล้วก็เล่นไฟดี เหมาะกันมากๆเลย เข้ากันมากๆ เรียกได้ว่าทั้งตัวเพชร ตัวทับทิมแล้วก็ตัวเรือนนะครับ เสริมกันแล้วก็ทำให้ชิ้นงานเนี่ยดูดีแล้วก็เพอร์เฟกต์มากๆเลย ใส่ติดข้อมือได้แบบนี้เห็นไหมครับ ความกว้างของหน้าสร้อยก็กำลังดีกำลังสวย ซี เอฟ ได้เลยนะครับ แหวนไพลินซีลอนลายเกลียวประดับเพชรนะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำขาว เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักรวม แปดจุดหกศูนย์ กรัม ประดับด้วยไพลินซีลอนนะครับ สีของไพลินจะเป็นสี Royal Blue เลย แล้วก็ประดับด้วยเพชร ห้าสิบสอง เม็ด รวม สามสิบหนึ่ง ตังขนาดแหวน ห้าสิบสี่ ราคาขายน่าซื้อมากๆ สองหมื่นสามพันห้าร้อย บาท ชิ้นงานเรียบโก้ดูดีนะครับ แล้วก็เป็นงานที่เรียกได้ว่าใส่แล้วนะครับ เพิ่มความเท่แล้วก็เหมาะกับพี่ๆที่ ชอบนะครับ งานที่ เราสามารถที่จะใช้ได้บ่อยๆนะครับ ทำให้เรา เคลื่อนไหวได้อย่างคล่องตัวนะครับในทุกๆโอกาส ก้านแหวนตัวเรือนมาในสภาพที่ดี ก้านแหวนหนาไม่บางตัวเรือนนะครับออยู่ในสภาพที่ไม่บุบบี้ แล้วก็ตัวเพชรขาวแล้วก็เล่นไฟดี ไพลินซีลอนสีโรยัลบลูนะครับ เป็นไพลินเจียระไนเหลี่ยม ถูกจัดฝังนะครับ เรียงแล้วก็เป็นงานที่ใช้ฝีมือของช่างนะครับ ที่ต้องมีความชำนาญในการฝังงานเรียบร้อยครับ อยู่ในสภาพที่ดีแล้วก็หน้าแหวนเนี่ยก็ได้หน้ากว้างประมาณนี้กำลังสวยเลยเห็นไหมฮะ ใส่ติดนิ้วได้แล้วก็ที่สำคัญใช้ได้นะครับ ทั้งพี่ผู้ชายแล้วก็พี่ผู้หญิงดีไซน์ของเขาจะเป็นแบบสหะ งานดีๆแบบนี้ราคาดีเหลือเกิน ซี เอฟ นะครับ แหวนมุกเซาซีสีทองประดับเรือนเพชรนะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักรวม สิบสามจุดสองแปด กรัมนะฮะ ประดับด้วยมุกเซาซี เม็ดใหญ่เลยขนาดของมุกเนี่ยอยู่ที่ สิบสามจุดเก้า มิลสีทองนะครับ แล้วก็ประดับเพชร หกสิบแปด เม็ด รวม หนึ่งจุดห้าศูนย์ กะรัตขนาดแหวน ห้าสิบแปด ราคาขาย ห้าหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท คุ้มแท้ๆเลยสำหรับแหวนมุกวงนี้นะครับ ได้มุกเม็ดใหญ่ มุกสีทองนะครับ มันวาวมีตำหนิบนพื้นผิวตามธรรมชาติบ้างเล็กน้อย โดยรวมสวยแล้วก็อยู่บนตัวเรือนเพชรพุ่มนะครับ งานดีเพชรเห็นเป็นเม็ดขาวแล้วก็เล่นไฟดีข้างในก็ตำหนิน้อยสะอาดใช้ได้เลย เรียกได้ว่านะครับเป็นอีกหนึ่งแหวนงานมุกเซาซีนะครับที่น่าซื้อน่าใช้ไม่ว่าจะหยิบมาใช้งานนะครับใน โอกาสที่เราต้องการออกงานนะครับ แบบงานที่ต้องพบเจอพบปะกับผู้ใหญ่หรืองานที่เป็นทางการนะครับ แหวนวงนี้นี่เหมาะมากๆเลย เพิ่มความเรียบหรูและที่สำคัญมาในราคาที่ดีงามมากๆ เดี๋ยวเรามาดูหน้าแหวนกันนะครับว่าตัวมุกเนี่ยจะใหญ่แล้วก็จะเล็กประมาณขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวเรามองระยะไกลกันเห็นไหมครับ มุกเม็ดใหญ่จริงๆเลย พี่ๆลองดูเทียบกับนิ้วต้น หายากแล้วก็มีราคาแพงมากนะครับสำหรับมุกสีทอง ซี เอฟ เลยครับ แหวนเพชรแถวงานจูบิลี่นะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำขาว เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มีตอกแบรนด์จูบิลี่น้ำหนักรวมทั้งวงนะครับ อยู่ที่ สองจุดแปดห้า กรัม ประดับเพชร แปด เม็ด รวม สามสิบหก ตังขนาดแหวนอยู่ที่ ห้าสิบ ราคาขายเพียง หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท งานน่ารักนะครับ แล้วก็ได้งานแบรนด์จูบิลี่ด้วย เพราะว่า ตัวชิ้นงานนะครับเขาจะเป็นงานแบรนด์ที่มีต่อแล้วก็อยู่ในสภาพที่ดี ตัวก้านแหวนพี่ๆสังเกตที่ตัวเรือนนะครับก้านแหวนจะหนาได้มาตรฐานของแบรนด์จูบิลี่เลยแล้วก็ตัวดีไซน์ของเพชรเขาจะใช้เทคนิคนะครับการฝังหุ้มแบบนี้ เรียบร้อยครับสำหรับการฝังหุ้มแบบนี้อย่างที่ต้นได้เคยอธิบายไปนะครับว่าแหวนฝังหุ้มดีมากๆเลยสำหรับพี่ๆที่เป็นคนกระฉับกระเฉงแล้วก็คล่องตัวในการทำงานอะไรอย่างนี้นะบางทีเราใส่แหวนที่ว่าติดนิ้วแบบนี้เราก็อาจจะไม่ทันระวังมากนะครับเพราะฉะนั้นแหวนที่เป็นแนวฝังหุ้มแบบนี้ก็ถือว่าน่าจะเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ดีมากๆเลยส่วนหน้าแหวนนะครับก็คือจะได้หน้ากว้างประมาณนี้ก็คือเป็นดีไซน์ของแหวนแถวใส่ได้ทุกวันใส่ติดนิ้วใส่เดี่ยวหรือใส่คั่นกับแหวนวงอื่นก็ดูเท่นะครับได้งานแบรนด์ราคาเบาๆสุดคุ้มแบบนี้ ซี เอฟ ได้เลยครับ จี้เหรียญพระโสธรกรอบทองคำนะครับกรอบทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะแล้วก็ประดับด้วยเหรียญพระโสธรเนื้อโลหะน้ำหนักรวมทั้งองค์นะครับอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดหนึ่งสาม กรัมหน้ากว้าง สองจุดเก้า คูณ สามจุดสี่ เซนติเมตรราคาบูชาเพียง ห้าพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทวัตถุบูชาทางร้านไม่รับเปลี่ยนหรือขายคืนนะครับชิ้นงานสวยแล้วก็กรอบเนี่ยอยู่ในสภาพที่ดีไม่แตกร่อนนะครับส่วนเหรียญพระพุทธโสธรนะครับก็คือลวดลายคมชัดแล้วก็อยู่ในกรอบกันน้ำขนาดของเหรียญเนี่ยก็เป็นขนาดที่ใหญ่กำลังเห็นชัดเลยมาในราคาบูชาที่เบาแล้วก็คุ้มมากๆเลยเห็นไหมฮะเทียบกับลำตัวต้นก็จะได้ขนาดกำลังสวยแบบนี้จะให้เป็นของขวัญก็ได้หรือจะใช้บูชาเองก็ดี ซี เอฟ ได้เลยครับ แหวนทับทิมสยามเรือนเพชรนะครับตัวเรือนจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับน้ำหนักรวม เก้าจุดเก้าหนึ่ง กรัมประดับด้วยทับทิมสยามนะครับสีชมพูเข้มแกมม่วงสวยมากๆเลยแล้วก็ ประดับด้วยเพชรนะครับรวมทั้งวงในอยู่ที่ หนึ่งจุดสามหนึ่ง กะรัตขนาดแหวน ห้าสิบสี่ ราคาขายสุดคุ้ม สี่หมื่นห้าพันห้าร้อย บาทพี่ๆนะครับพิจารณาที่ตัวเรือนตัวเพชรกันก่อนตัวเรือนอยู่ในสภาพที่ดีก้านแหวนหนาไม่บางนะครับแล้วก็ตัวเพชรเห็นไหมฮะเพชรเห็นเป็นเม็ดเลยก็แล้วก็ขาวเล่นไฟข้างในก็สะอาดใช้ได้ตำหนิน้อยนะครับ ยิ่งอยู่บนตัวเรือนแบบนี้นะครับก็ยิ่งทำให้ การใช้งานเนี่ยดูดีมากๆเลย เพราะว่าตัวเรือนแบบนี้นะครับ จะทำให้เวลาเราใช้งานเนี่ยดูเต็มหน้านิ้ว เดี๋ยวต้นจะใส่เทียบขนาดกับนิ้วให้พี่ๆชมในท้ายคลิปนะครับ ส่วนตัวทับทิมจะเป็นทับทิมสยาม สีชมพูเข้มแกมม่วง สวยแล้วก็ตัดกับเพชรขาวๆแบบนี้เรียกได้ว่าน่าใช้มากๆ หยิบมาใช้งานนะครับ ได้กับทุกๆโอกาสเลยสำหรับแหวนดีไซน์แบบนี้ ใส่ติดนิ้วไปได้เลย ซื้อแล้วก็ใช้งานได้บ่อยๆนะครับ หรือจะไว้ใช้ใส่ออกงานก็ดูดี เห็นไหมฮะ ประกายของเพชรเนี่ยดีจริงๆ วงนี้มีคุณภาพนะครับ เพชรเล่นไฟดีแล้วก็ดีไซน์เนี่ยก็คือเป็นดีไซน์ที่ใส่แล้วเต็มหน้านิ้วแบบนี้เลย นี่แหวนไม่เล็กนะครับ แหวนขนาดกำลังสวย ถ้าพี่ๆนะครับชอบงานทับทิมโดยเฉพาะสะสมงานทับทิมสยามวงนี้ ซี เอฟ ได้เลยครับ แหวนเพชร Princess แถวนะครับ ตัวเรือนเนี่ยจะเป็นทองคำขาว น้ำหนักรวมทั้งวงนะครับ อยู่ที่ สามจุดสองเจ็ด กรัม ประดับด้วยเพชรเหลี่ยม Princess Cut นะครับ เม็ดใหญ่ สาม เม็ด รวม หนึ่ง กะรัต ขนาดของแหวนอยู่ที่ ห้าสิบหนึ่งจุดห้า ราคาขายนะครับ สี่หมื่นห้าพัน บาท คุ้มมากๆเลย คุ้มอย่างไร หนึ่งเลยนะครับ ก็คือได้ เพชรเม็ดใหญ่มาประดับนะครับ เพชรเนี่ยก็ตกเม็ดละ สามสิบ ตังค์ สี่สิบ ตังค์นะครับ ตัวเพชรเหลี่ยม Princess Cut เนี่ย เพชรข้างในนะครับ สะอาดใช้ได้ ตำหนิน้อย แวววาวดี ส่วนความขาวเนี่ยก็ขาวใช้ได้ครับ ตัวเพชรนะฮะ โดยรวมเนี่ยอยู่ในสภาพที่ดีแล้วก็พร้อมใช้งานครับ การฝังหุ้มแบบนี้ก็เพิ่มความเรียบร้อยนะครับ ให้กับ ตัวชิ้นงานนะทำให้ใส่ง่ายๆ เหมาะมากๆที่จะเป็นแหวนนะครับ คู่ใจไว้ใส่ติดนิ้ว ใส่เพลินๆ ใส่ลืมไปได้เลยสำหรับแหวนแบบนี้นะครับ ก็คือใช้งานได้กับทุกๆโอกาส เห็นความแวววาวนะครับ แล้วก็ความสวยของตัวชิ้นงานนะฮะ ตัวขนาดของหน้าแหวนเนี่ยก็จะได้ ขนาดหน้ากว้างนะครับ ก็คือเป็นขนาดกำลังดี คือเป็นขนาดที่เราใช้งานแบบใส่ติดนิ้วได้พอดิบพอดี ตัวเพชรนะครับ มองระยะไกลก็เห็นเป็นเม็ดอย่างที่ต้นได้อธิบายไปนะครับ ชิ้นนี้ได้เพชรเหลี่ยม เม็ดใหญ่เป็นเพชรเหลี่ยม Princess Cut แตกต่างนะครับ แล้วก็เพิ่มดีเทลให้กับ งานเครื่องประดับ ซึ่งแตกต่างจากพวกแหวนเพชรแถวที่เป็นเพชรกลมนะครับ อันนี้ใช้เพชรเหลี่ยมเก๋มากๆ ซี เอฟ ได้เลยครับ แหวนนาฬิกาไพลินประดับเพชรนะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักรวม เก้าจุดศูนย์ห้า กรัม ประดับด้วยไพลินซีลอนสีรอยัลบลูแล้วก็เพชร สิบ เม็ด รวม ยี่สิบ ตังขนาดแหวนนะครับ จะอยู่ที่ ห้าสิบห้าจุดห้า ราคาขายนะครับ สองหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท งานน่ารักจริงๆ แหวนนาฬิกาแบบนี้นะครับ ใส่ยังไงก็แตกต่างแล้วก็ดูเท่มากๆ รับรองเลยว่าใส่แล้วต้องมีคนทักสำหรับแหวนนาฬิกาแบบนี้นะครับ การใช้งานเนี่ยง่ายมากๆก็คือใส่สวมแบบสบายๆนะครับ ส่วนการปรับขนาดเนี่ยก็สามารถที่จะทำได้นะครับ เขาก็จะเอาตัวที่ว่าเป็นข้อนะครับ แบบที่พี่เห็นเป็นสายแบบนี้ก็คือเอาออกเป็นข้อๆ เหมือนนาฬิกาเลย ก็คือเอาออกเป็นข้อๆแบบนี้นะครับ ตัวเพชรที่ประดับขาวแล้วก็เล่นไฟดี ส่วนตัวไพลินเนี่ยก็สีเข้มนะครับ ขับกับตัวเรือน เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งชิ้นงานนะครับ ที่ใช้งานได้ง่ายๆ แล้วก็ดีไซน์เท่เหมาะกับพี่ๆนะครับ ที่ชอบงานเครื่องประดับที่แตกต่าง แล้วก็ดีไซน์ไม่จำเจไม่ซ้ำซากนะครับ แหวนแบบนี้น่าจะตอบโจทย์พี่ๆ ที่สำคัญเลยคือมาในราคาเบา สามารถที่จะซื้อหากันง่ายๆนะครับ ไม่ ราคาเนี่ยก็คือ ไม่จำเป็นต้องจ่ายเยอะ แต่ว่าก็ได้ชิ้นงานนะครับ ที่ใช้งานได้บ่อย แล้วก็ชิ้นงานที่มีดีไซน์สวยๆ งานดีแบบนี้พี่ๆกด ซี เอฟ มาได้เลยนะครับ
การสั่งซื้อของจากทางร้านนะครับ สามารถทำได้ง่ายดายมากๆเลย เพียงพี่ๆนะครับ เพิ่มเพื่อนกันมาก่อน ถ้ายังไม่ได้เพิ่มเพื่อนก็พิมพ์ ไอ ดี ไลน์ แอท บุญพิทักษ์ แอท บี โอ โอ เอ็น พี ไอ ที เอ เค มีตัว แอทไซน์ นำหน้าก่อนนะครับ หลังจากนั้นแล้วชอบชิ้นไหน แคปรูปภาพนะครับ แล้วก็ส่งมาสั่งซื้อในช่องทางไลน์นี้ได้เลยครับ สำหรับวันนี้นะครับ ต้นกับนิกขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านจากใจนะครับ ที่เมตตาแล้วก็สนับสนุนร้านเพชรทองบุญพิทักษ์ด้วยดีตลอดมา ในวันพรุ่งนี้มีการอัปเดตในช่วงบ่ายๆเช่นเดิมนะครับ ถ้าพี่ๆเป็นอีกหนึ่งท่านที่ชอบงานเครื่องประดับนะฮะ มือสอง งานคัดเกรดสภาพดีๆ แล้วก็ราคาดีๆ อย่าลืมรอรับชมกันนะครับ เราพบกันครับ บ๊ายบาย